กูมี ulti กูมี ulti กูวางให้กูว่าเอ้ยโอ้โหไปกูไม่ต้อง
โดน เออ
กูว่าจริงๆนะเราไม่ต้องมาเป็นสตรีมเมอร์กูว่าเราไปแข่งเถอะ
เฮียกูเป็น เออเอาดิถามบุรีรัมย์หน่อยทำทีมเพิ่มป่ะ
เขามีบุรีรัมย์อีสปอร์ตใช่ป่ะเราเป็น
บุรีรัมย์โยนสปอร์ตมึงคือตอนนี้ skill เราเยอะกันนะแต่แม่งไม่แรงเลยเยอะเหมือนมีเยอะเน้นปริมาณไว้ก่อนเนี่ยคุณภาพไม่มี
เน้นโยนเน้นโยน
ไอ้เชี่ย นี่กูเป็น mage หรือกูเป็นซีโนแวคเนี่ย
เฮ้ยกล้ามาได้
ขาบอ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 
บอเออ
ขาบอขาบอ
เฮ้ย เฮ้ยโดนอีก
stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม
เดี๋ยวมึงไปเข้าฝันอะไรบางเมืองบอกกูสิว่าอะไรคือ ilumia ป่าเนี่ย
เอ้าเชี่ยแล้วทำไมอลิป่าได้ ilumia ป่าไม่ได้อะทำไมคิกซี่ป่าได้กูจะป่าไม่ได้ มันสนุกเว้ย
ถ้ามึงเล่น ilumia ป่ากูเล่นอลิส
ได้อลิกลางหรือ roam
กลางเลย
เฮ้ยขอแบบ roam แบบแทงแทงนะแทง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 วังวังเออวังเดอร์มาแว่งนะวังเดอร์มาแว่งนะมาเลยผมอันนี้ผมพูดนะทุกคนถ้าเอาทั้งหมดทั้งมวลใน patch นี้นะตัวที่แม่งไม่โยนจริงๆอ่ะคืออลิสกลางเว้ยอลิสกลางกับอลิส roam อ่ะอันนี้แม่งดีจริงนี่ดีจริงคนกรี๊ดเมื่อไหร่คือเรากด
ใช่อลิสกลาง
ulti โอเคปะ
พอกู ulti แล้วมึง ulti แล้วก็กู ulti อีกทีนึงแล้วกูใช้ skill หนึ่งมึงใช้
ได้
skill หนึ่งแล้วกูก็ ulti แล้วก็มึงก็ ulti เลยนะ
ได้มีกูจะปิดไมค์มึงละ
ทำไมอ่ะมึงรำคาญกูเหรอ
มึงยังถามอีกเหรอเฮ้ยเป็ดเอาจริงนะถ้าเรา combo แบบมีนะจับ Wonder Woman ulti มึง ulti กู ulti ไอ้เหี้ยตายหมดเลยนะเว้ย
มันตาย
กูตายไอ้เปรต
เงอะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มองว่าเราไม่จริงจังกันอีกเนี่ย
มันตาย
เออมันตาย โอ้โหออก <laughs> ฟีนิกเทียกูอย่างชอบเลยว่ะเหี้ยโคตรเก่าเลย
ทำไมอ่ะ เล่นเมจต้องออกฟีนิกเทียป่ะ
ไปฆ่าไปฆ่าสวยๆฆ่า อุ้ยโดนฆ่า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 เอาเลยค่ะ
ตันให้ บอดัมบอดัม
เอ อ เกี่ยวดิ
Ooh, that's kind of small.
โอ้โห เฮ้ยเมียเตี๋ยนะ
ตันให้อุ้ย เฮ้ยคิวเข้า
ไอ เป็ดมึง skill โดน กวนติตาย
จริงป่ะ
เออจริงกูสัญญา
จริงป่ะ 3 2 1นี่ skill โดน carry เออ
เออเนี่ยกูบอกแล้วตายกูตายไอ้เหี้ย
มันตาย
กูตายไอ้เปรต ไอ้เหี้ยกูตายมันไม่ตาย
ทำไมเพื่อนตายอ่ะ
ไปค่ะไปค่ะมี ulti แล้วค่ะ combo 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 combo
อะไรเฮ้ยกูสตาร์ทโอ้ยโดนขัง
โอ้กูพอดีเดี๋ยวมันมากูสะบัดออก
ได้เลยมันไม่มาเพื่อน กูมี ulti กูมี ulti กูวางให้กูว่าเฮ้ยโอ้โหไปกูไม่ต้อง
โดน เออ
กูว่าจริงๆนะเราไม่ต้องมาเป็นสตรีมเมอร์กูว่าเราไปแข่งเถอะ
เฮียกูเป็น เออเอาดิถามบุรีรัมย์หน่อยทำทีมเพิ่มป่ะ
เออเราทำทีมชื่อว่า เขามีบุรีรัมย์อีสปอร์ตใช่ป่ะเราเป็น
บุรีรัมย์โยนสปอร์ตไม่กลับไม่กลับเราตัดคลิป carry นะครับไม่กลับครับ
ใช่ใช่ใช่ patch นี้มัน patch mage ใช่ต้องให้ mage รวย
เออ mage รวย mage รวย
เอ้ยจริงๆเราก็ combo จริงๆนะ
เออเฮ้ย
เฮ้ยตัวเรามัน combo เนี่ย
เฮ้ยโดน
กูติกูติไอ้กู
เออ
เออ ระวังระวังวิ่งมา
ไอ้ ไม่ใช่ skill 2แม่งวิ่งโคตรเร็วเลย เอ๊ะอันนี้ผมไปป่าใช่ไหมจ้ามันเถอะ
ใครเขาฟาร์มป่าเดี๋ยวนี้เขา meta gank
เออหมายถึง meta ไอตัวอ้วนๆฮุกได้เหรอ
นั่นมันแก๊ก
โอเคขอบคุณครับ
เอ้ยแล้วมึงรู้ว่ามันไม่ได้อ่านว่าแก๊กเว้ย
มาเอาอะไร
กัก
จริงจังมั้ยเนี่ย
เออ
กัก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  กักกักกัก กัก
อะไรมึงเนี่ย
อะไรวะ <laughs> อะไรวะ ทุกวันนี้กด solo rank เจอแรดฟาร์มเอลสูฟาร์มอลิสฟาร์มนาตาย่าฟาร์ม <laughs> ไม่ใช่ว่าผมนะผมไม่เคยเล่นแรดฟาร์มนะ เฮีย stack ฟาร์มกูมี14อันคืออะไรวะเนี่ย
เพื่อนเข้าอ่ะ ผม stun นะเอ้ยอูมัน flick มัน flick กูมี ulti นะเพื่อนกูมีตัดเลือดแล้วด้วย
โอเค
เฮ้ยมีคนเปิดมีคนเปิด เบาด้าเพื่อนเบาด้าเบาด้า
ไอ้เฮีย skill มึงกับกูนี่แม่งเยอะชิบหายเลย
โอ๊ยเจ็บโอ้ยเราออกทันป่ะ
เอาได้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 
ปัน
ฝากด้วยเพื่อนฝากด้วยกูถอยแล้ว
เฮ้ยมันจะตายเพื่อนสวน สวนไล่ทุบมันแปะอื้อ
เออรถไม่นั่นละ
เพื่อน3 2 1เพื่อนเพื่อนลงมาตีหน่อยเอออุ้ยเหี้ยโคตรแรงเลยเพื่อน
เออกูบอกแล้วมันแรง
แรงจัดโอ้เนี่ยกูเล่นสาย mage นี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออจริงกูได้ใส่ อะไรวันเดอร์วะไอ้เหี้ย มึงคือตอนนี้ skill เราเยอะกันนะแต่แม่งไม่แรงเลยเหี้ยเหมือนมีเยอะเน้นปริมาณไว้ก่อนเนี่ยคุณภาพไม่มี
เน้นโยนเน้นโยน
ไอ้เหี้ย นี่กูเป็น mage หรือกูเป็นซีโนแวคเนี่ย
เฮ้ยกล้ามา
มาส่งช่องผมได้
เฮ้ยเชี่ยโทษไอ้สัส
มึงจงใจใช่ไหมฮะ
กูจะจงใจทำไมล่ะเฮ้ยไม่
เออ อ้าวไอ้เป็ดหลุด cover เป็ด cover เป็ดทุกคน cover เป็ดไว้จะไม่มีใครมาแตะเป็ดได้ มึงมาเดี๋ยวไอ้ม้า มึงมาเดี๋ยวไอ้ม้ามึงจะเข้ากูเหรอดูดิไอ้เป็ดไม่มีการเลื่อนรถแม้แต่น้อยอ่ะโชว์เอ้ยเรามาโชว์ combo ให้เขาเห็นหน่อยไหม3ตัวมา
ได้
วันเดอร์เปิดมึงอติกวนติ
โอเค
ไปเดินเรียงหน้าเลยไปเลย
ไป มีกันเวทแล้วไงเอ้ยอ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยพัง
เฮ้ยเบาด้านฝั่งกูไม่ทันว่ะ กดโล่ฝั่งไม่ทันเลยเพื่อน
อันไหนไอ้เป็ดมึงลองกดโล่ดิกูอยากรู้กูวิ่งเร็วเท่าไหร่ เฮีย636ถ้าอลิสเวทโหดจริงโหดจริง ilumia ก็โหดตอนนี้มันเป็นยุค mage เว้ยเพราะทอยกับไกอามันโดน
ยุคเมดยุคเมดยุคเมด
nerf หมดแล้วทุกคน อะไรวะ
มาลง2 วิกูมีอติ2 วิ carry มึง
bye bye <laughs> เอ้ยสะบัดออกอย่ามาแตะฉันพี่ดอกอย่ามาแตะฉัน เฮ้ยเชี่ยเป็ดมึง ulti มันหายแล้ววะ
หายเลย
นายคิว
เรื่องจัด
กอดกับโจ๊กเกอร์ลองถอยไปก่อนให้ผม3คนยืน skill หน้าป้อมนะเอาปะ
ได้นะได้นะได้นะ
มาไอเคมาไอเคเป็ดมา เรามาสามทางหน้าป้อมเลยโจ๊กเกอร์ยิงข้างหลังไป
โจ๊กเกอร์รอลาดพออยู่ไกล
ไม่
ไอ้เชี่ยเอ้ยเอาตาย อะไรวะ
เดี๋ยวสามป้อมแล้วโจ๊กเกอร์กับคิวกอดกลับบ้านไปเลยนะกดออกไปเลยก็ได้
35 35มา35 35มา
เออมึงมาดิ
ติดกู8 วิ8วิ8วิ
ไปเว็บรอก่อนเว็บหน้าได้เว็บหน้าได้
เดี๋ยวกูยัดเลยนะเดี๋ยวกูปิกแล้วดันกลับมามึงเอาเลยนะโอเคปะ
เฮ้ยไม่ไอเคเราค่อยๆตอดเราตอดก่อนเราตอดให้มันรู้ก่อนว่านี่มันยุคของเวท
เออนี่มันยุคของเวทด้วยต่อเฉย
มาดิวะตามวะ
เออ เฮ้ยมันต้องเล่นแล้วเพื่อน เออ เออ
มึงทานไหวปะล่ะมึงไหวปะล่ะ
เออโอเค
มึงก็เข้ามาดิ
เออ เฮ้ยเจ๊ตาย
ไหว
โอ้ย
พวกเราโคตรโหดว่ะเฮ้ย ไม่
มาดิมาดิมาดิ มึงมาดิ
ไอ้กูมีอตินะ
กู5 วิกู5 วิกู5 วิ
ไอ้เกียกูจ่ายแล้ว เวรกรรม20 วิไป
เออตาหน้าเหม็น5 ตัวป่ะ
เฮ้ยกูได้นะ
ไม่กลัวได้อยู่
เออ
โอ้โห
อุ้ยมาดิวะ
แรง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 นะเนี่ยแรงนะแรงนะเนี่ย
โอ้โหก็มาดิ
เอ้ยเกือบ
แรงนะเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้หมู
โหนไปโดนตีกาลีไอ้เหี้ย
กูมาแล้ว
เคมึงใจเย็นนะถ้ามึงเข้าอ่ะมีมึงเข้าคนเดียวนะกูบอกไว้ก่อนนะ ไอ้เป็ดมึงอติมึงบอกกูนะ
เออพอไหมเนี่ยพอไหม
คลิปมาแล้วจะเอาบอกกูนะจะเอาบอกกูนะ
กูอยากใส่ตัวบางมากกว่าว่ะอันตี เฮ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งถอยมาถอยมา
เจ็บตัดเฮ้ยเดี๋ยว
กูปัดให้กูปัดให้
โยนไปกระดำ
กระหน่ำ มึงก็มาดิ
สามคนสามคนพอสามคนพอ
โอ้โหโอ้โห
อู้เจ็บอู้เจ็บก่อเด้งเลยก่อเด้งเลย
เวทฟอร์โพดอม เออ
เออมาที่มึงมา มึงก็มา
ให้มันรู้ไปซะว่านี่ยุคใครยุคเมดเว้ย
เฮ้ยมีอะไรยัง
ก้าวอีเพื่อนแต่ว่าโยนได้
ขาบอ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 
บอ
ขาบอขาบอ
เฮ้ย เอ้ยโดนอีก
ไอ้เหี้ยนี่มันยุคเมดเว้ยจำไว้ เชี่ย โหดเกิน
ขอบคุณ 410 ดาวครับ
โหดปะโหดปะโอ้โหปะเพลงแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องมา
มึงที่สองอีกแล้วว่าอะไรวะ ไม่เพิ่ง ilumia มึงที่หนึ่งอีกแล้ววะไหม
ไม่ธรรมดาเว้ย
damage เยอะจังวะ เที่ย32ก็33
เอ็กเปโตปาโทนอม
อ๋อแล้วเป็นกูไหมอ่ะไอ้เหี้ยสัตว์
เออไม่เยอะเลย
เชี่ย damage 33% ไอ้เหี้ย damage 33% ไอ้เหี้ยโหดสัส